สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ภาพไฮไลท์ของตี๋นะครับตี๋ธนพล ตี๋ธนพลได้ บอกไว้นะครับว่ายังมีหวัง อยากเป็นคนนั้นของพี่แอฟครับ อาสา ขอดูแล แม้ไม่ใช่ผู้ชายที่ถูกเลือกนะครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของ น้องตี๋นะครับตี๋ธนพล และตี๋ธนพลก็เมินนะครับเมินพี่แอฟนะครับที่ไม่เลือกใครสักคน ลั่นนะครับขอดูแลแบบนี้ในฐานะ เอฟ ซี นะ ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับบอกพี่แอฟว่า ถามว่าลำบากใจไหมนะครับที่มีข่าวยัน happy นะครับ happy มาก happy มากกว่า และวันเกิดของ อ่าก็ได้ส่งดอกไม้และ happy birthday ย้ำรัก ไม่มีอะไรกั้นนะครับแม้แต่อายุและเพศ สถานะสถานะตอนนี้เนี่ยโสดนะครับขอทุ่มเทให้กับงานอันนี้เป็นคำพูดของน้องตี๋นะครับ แล้วก็หลังจากที่ ออกมาโยนให้ฝ่ายหญิงตอบเรื่องความสัมพันธ์ หลังถูกจับตา ข่าจับตาว่า จะใช่ผู้ชายอายุน้อยกว่าที่ตามจีบนะฮะแอฟทักษพรพัก สุขเจริญหรือเปล่านะครับนี่ก็ ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้เจอตัวตี๋ธนพลนะครับนะครับ ในงานเปิดตัวและชมภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยนะครับณโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รัชโยธิน เจ้าตัวเผยดีใจมากที่เป็นข่าวกับ คนที่ชอบนะครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของน้องตี๋นะครับ ออกตัวอยากดูแลในฐานะแฟน คลับ นะครับของพี่แอฟ พี่แอฟก็ได้ออกมาบอกแล้วใช่ไหมครับว่า ยังไม่ใช่คนไหน สักคนเลยนะครับ ส่วนที่คนสงสัยว่า เราไปสนิท กันตอนไหน น่าจะตอนตามงานมากกว่าเวลาที่ตีไปทำงานแล้วนะครับบังเอิญเจอพี่แอฟ ตีก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้วนะครับ ตีก็ เลยไปถ่ายรูปกับพี่แอฟทุกครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็น ความชอบของน้องตีนะครับหรือที่เจอแล้วไม่ได้ถ่ายรูปก็มีบ้างนะครับ ตอนเป็นข่าวก็ดีใจตื่นเต้นนะครับมีข่าวกับคนที่เรา ชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของน้องตีนะครับ รู้สึกแปลกใจนะครับเพราะเราก็เป็นคนที่ ชื่นชอบพี่แอฟคนหนึ่ง ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะมีการ จับโยงกันหรือว่าจิ้นเรากับพี่แอฟนะครับ แต่ตีก็ ว่าการขึ้น การจิ้นกับ คนที่เป็นการที่ตีไปออกรายการนั้นมี ได้แสดงละคร ฉากหนึ่งนะครับหรือให้ครับให้มีเคมีคู่กันครับ แฟนคลับก็ อาจจะ ชอบตรงนี้นะครับชอบจุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น คำกล่าวของน้องน้องตีกับ กล่าวกับพี่แอฟนะครับเวลาไปถ่ายรูปมี มีอะไรกันเนี่ย ผู้ชมก็มักจะชอบนะครับ บอกแอฟถามว่าเป็นข่าวแบบนี้ จะลำบากใจไหมนะครับ ยินดีที่เขาเอ็นดูนะครับ ก็มีทักทายปกติครับ ก็มีคุยกันบ้างพี่แอฟก็ถามว่ามีข่าวแบบนี้น้องตีจะลำบากใจไหมนะครับ ผมก็บอกว่า น้องตีก็บอกว่า ไม่ลำบากใจเลยนะครับไม่ลำบากใจเลยครับ เพราะตีก็ชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วยินดีด้วยซ้ำนะฮะที่เขาเอ็นดูและก็ให้เกียรติเรานะครับ ความรักไม่มีอะไรกั้นนะครับแม้แต่เรื่องอายุ ตีว่าความรักไม่ใช่ไม่มีอะไรมากั้นได้ ไม่ว่าจะอายุเพศหรืออะไร ตีมองว่าถ้าเรารักกันมันจะเป็น ใครก็ได้ครับ อ่าอันนี้เป็นคำพูดของน้องตีนะครับ คอมเมนต์ birthday นะครับพร้อมส่งดอกไม้ให้นะครับครับ ก็มีส่งช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดี happy birthday ครับ พอคนจับตามองก็ขอบคุณ ขอบคุณมากครับนะครับ ที่ทุกคนให้ความสนใจเราและชื่นชอบเคมีตี๋แอฟ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากครับนะครับ ก็มีคำถามอยู่ว่าถูกวิจารณ์หวัง กระแส อยากดูแลในฐานะแฟนคลับ อันนี้ตีมองว่าใคร จะคิดยังไงก็ก็ได้ครับ ใครจะคิดแบบไหน แบบนั้นก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราหรือเราชื่นชอบของเรา เราอยากสนับสนุน คนที่เราชอบแบบนี้ เท่าที่เราทำได้เราก็จะทำ นะอันนี้เป็นคำพูดของน้องตี๋นะครับ แล้วก็ถามว่าโอกาสจะเป็น ไปได้ไหมนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เลยครับ ส่วนที่คนมองว่าต้องทำคะแนน ก็ให้มองว่าเราชื่นชอบและอยาก ดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าเหมือนแฟนคลับครับคนหนึ่ง ดีใจครับนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ อ่าน้องน้องตี๋นะครับน้องตี๋ธนพลที่ ข่าว ออกมาว่ายังมีความหวังนะครับที่จะเป็นคนคนนั้นของพี่แอฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าผู้ชมก็คงจะ กระจ่างใจนะครับ ความจริงแล้วน้องตี๋ก็รักพี่แอฟ เหมือนเป็นแฟนคลับนะครับแฟนคลับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าผู้ชมก็คงจะมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีครับสวัสดีครับ